แล้ว ไหนกูอยากรู้ว่าใครเย็ดหีใครเย็ดหีเหรอคะใครเย็ดหีบอกมาเลยเป็นผู้ชายแมนๆยอมรับมาสิ ทำไมต้องพูดว่าเย็ดวานด้วยอ่ะเย็ดวานสองรอบที่เห็นแล้วนะเย็ดวานน่ะมันไม่โอเคหนูไม่โอเค
พี่ไม่มีทีนะ
เย็ดหียอมรับมาสิหนูได้ยินตรงนี้ ได้ยินตรงนี้เลยค่ะ นะพี่ได้ยินตรงนี้แชร์ไปเลยกระเทย ทุกคนแชร์ไปเลยมันไม่ใช่มันไม่โอเคเรามานั่งกินเราใช้ชีวิตเราไม่เคยปั่นป่วนใคร
พี่ไม่มีทีนะ
ตรงนี้
พี่ชอบผี
ผู้ชายคำว่าเย็ดวาน
พี่ชอบผีนะ
เออชอบผีชอบผีก็ชอบไปเลยค่ะโอเคแต่ไม่ใช่มาพูดว่าเย็ดวานใครที่พูดว่าเย็ดวานอีดอกขอให้แม่มันตายสัตว์ หน้าหีเย็ดแหม สัตว์เอ้ย ไอสัตว์กูได้ยินสองรอบแล้วกูไม่โอเคเลยนะกูไม่โอเคเลยนะ
เออไปไปไป
กูไม่โอเค
ไป
เออต่อยเย็ดวัน